คลิปที่แล้วกระดาษทรายหมดใช่ป่ะนี่ น้องนายถอยเครื่องขัดเลย ขัดละเอียด มีไม้สนเกรดบีนะ ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ
30%ฮะ
นี่มันจะเป็นคราบๆหน่อยบางงานก็มีรอยบิดนิดหน่อย
อ่า อ่า
เดี๋ยวขัดปุ๊บ ยังกับของใหม่เลย
อ่า
นี่จริงๆเราลงปกติต้องลงหยาบก่อน แต่ว่าเรามีเครื่องละเราลง ละเอียดไปเลย นี่ไม่ละเอียดมากนี่เบอร์
อืม
120
อ่า
ใช้ได้อันเนี้ยผิวนี่ก็ความจริงมันเรียบอะนะ มันแค่เป็นรอยดำเฉย หนึ่งสองสามตรงนี้นะดูดำๆนี่นะ อ้าวใครเตะปลั๊กอะ ใครเตะปลั๊กโอ้ยตายเอาหน้านี่ของจริงนะ
ของจริงอ่ะเอาเลย
หนึ่งสองสาม
อืม
เนียน
เดี๋ยวนะดู